ต้องรอ
มันคือบ้านเอา
มาโฮม
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวตีตายแล้วกู
โอ้สองเต้ว่ะ สามเต้ว่ะ
เฮ้ยมันอาจจะดิ่งโรงเรียนก็ได้
เยอะเยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้ว
จ่ายไหม
Get out get out my friend get out
ไปไหน
ไม่เลย
เฮ้ยมันดิ่งโรงเรียนมันดิ่งโรงเรียน
ต้องรอเท่านั้น
มันโรงเรียนนะมันลงอ่ะ
เราต้องรอ แต่ฟ้าเมื่อกี้โล่งนะเดี๋ยวเราจะไปลูกเต๋าลูกเต๋า
เราต้องไปยิงรถฮอกดิคิวคิวคิว
ใช่
ผมว่าเราต้องดักแล้วแหละถ้าฟาร์มทีไรเน่าทุกทีอะโดนดักทุกที
เก็บบ้าง
เอาเก็บมานี่มันอยู่บ้านนี่
เก็บ
บ้านใต้ตีนผมตัวหนึ่งเนี่ยไอ้ที่เป็นบ้านสี่เหลี่ยมติดกันด้วย สองชั้น
ได้ผมออกขวาดีกว่าออกขวาดีกว่า
วิ่งอยู่วิ่งอยู่นะ
ออกขวาทางบ้านขวา
น็อกน็อก ซ้ำซ้ำซ้ำสวย
ปั๊มเลย ตอนนี้เพื่อนมันก็วุ่นวายมาก
เก็บนี่ว่ะ
เดี๋ยวก็สนเขียวแล้วมาโต้
บอกเลยว่า
ไม่กระสุนแดงกระสุนแดง
ถนนถนนถนน
ไอ้กระสุนแดง กระสุนแดงหน่อย
ถนนไหน อาจจะได้จะละ
ขวา
บ้านเหลี่ยมข้างหน้าเราเลยอะ
บ้านเหลี่ยมขวาสุด
เนี่ยที่มันติ๊กเหลืองอะ
เดี๋ยวยิงได้ยิงไปอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ต้องออกซ้ายต้องออกซ้ายออกขวา
ไปอ้อมซ้ายมาไปอ้อมซ้ายมาคนหนึ่ง เฮ้ย
เอ้าซ้ายเจ็บถอยถอยถอย
ถอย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 
ขวาไปเลยอ่ะมันเขาจะอยู่ในผมล็อกได้ไงต้องอ้อมขวาไล่มันมาฝั่งเนี้ยยิงได้
ข้างล่างดันมา
แต่ว่าได้มา
บ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยม
ซ้ายเจ็บอ่ะ
บ้านเหลี่ยมเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่
ให้ละแป๊บนึง
เขี่ยเล็ง
โอ้ย ทางไหนยิงกูเนี่ย
บ้านเหลี่ยมแหละบ้านเหลี่ยม
เฮ้ยดันมาอีกแล้วบ้านแดงสองชั้นดันมาแล้ว
มี
ไอ้เหี้ยแม่งเต็มหน้าเลยสามตัวเลยข้างหน้า น่าจะเป็นติ
มันยังของชั้นฝั่งไหนวะ
บ้าน15เนี่ยบ้านที่ใกล้ลงรถสุดอ่ะ
อ่าฮะ
ตัวหนึ่งแล้วก็บ้านเหลี่ยมตัวหนึ่ง
ดูหลังเลยนะเผื่อแม่งตุยหลังมา
มันเทานะ
กันไว้ก่อน
บ้านเทาอีกตึกสี่เหลี่ยมอีกตัวหนึ่ง บ้านเทาอ่ะมันอยู่ตรงไหนแล้ววะอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันอยู่ในบ้าน
ไม่เห็นละ มันจะในบ้าน
หรือว่าไอ้ตัวบ้านเทามุฟมาบ้านแดงวะ
ในบ้านหรือเปล่า
ใส่ชุดดำอะใส่ชุดดำแบบ
มองไม่ทันอ่ะมันกำลังเข้ามาพอดีอ่ะ
ขาวขาว ก็ขาวนะ
ไอ้พวกมึงไม่จะออกมาบวกกับพวกกูหน่อยเหรอวะจัด มึงใช้พวกกูบวกกันนี้ไม่ได้นะมึงไม่เท่าเทียมกัน
มันน่าจะมีสโคปไกลอยู่แหละ
มึงไม่ออกก็ไม่ออก ใช่ใช่มีตะกบไป เฮ้ยมันขึ้นเขามาแล้วตัวหนึ่งเขาซ้ายเขาซ้ายอ้อม
ตรงไหน
ซ้ายสุดเลยใช่ไหม
เขาซ้ายเลย ใช่อ้อมเขาซ้ายเลย
ไม่เห็นนะ
ดูขวาให้อยู่
ดูขวา
ผมเห็นผมดูให้อยู่เดี๋ยวถ้ามันขึ้นมาเดี๋ยวว่าเนี่ย เขา W นะ ถ้าหันหน้าเข้า W อ่ะ
เค 28
ดู W อ้อมมาแล้วอ้อมมาแล้วหน้าเขาแล้วเดี๋ยวรอมันมาที่โล่งๆก่อนผมยิงนะมาแล้ว
ยิงเลยครับ อ๋อบ้านสองชั้น
ตายตายหมดตายหมดตายหมดขึ้นแล้ว
เหนือ ไปคนละตี้คนละตี้คนละตี้
คุณตี้เออคุณตี้วะ ดีๆ ไอ้ตีนี้มันต้องเหลืออีกตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนู่นก็มีไอ้สัตว์ขวาก็มี
หัวมี
โอ้โหไอ้สัตว์30 คน
ไม่ไหวแล้ว
เล่น
ซ้าย
ต้องปรับ
ยังไงวะเนี่ย
อ่ะซ้าย
ภาพเหมือนเดิมแล้วแม่
ซ้ายมี
มันก็วิ่งเข้าวงตัวหนึ่งเห็นนะ
ภาพแบบ ไม่ไหวแล้ว
ตายตายตาย
สวยสวยสวย
มีอีกตัวหนึ่งนะวิ่งเข้าวงมาอยู่อะ
ระเบิดหมดแล้วนะ
โอ้โห ต้องเคลียร์ซ้ายแล้วล่ะจริงๆเฮ้ยซ้ายซ้ายมา
โอเค
120
อยู่มันหมอบมันหมอบ
มันหายไปไหนวะ มันลงไปนอนเหรอวะ
รอหน้าวงรอหน้าวงได้
ใช่ใช่มันอยู่ตรงรถพอดีเลยอะ
เดินเนินไปก่อน
เดี๋ยวน้อยหลังก็เคลียร์แล้ว คุณโต้ระวังซ้ายซ้าย
โอ๊ย สายสองตัวสายสองตัวของผมเลย ตัวนึง
ตายตาย
โอเคไอ้เหี้ย
ตายตายตายเดี๋ยววิ่งชุบ ใครจะชุบเอาขึ้นไปแล้ว
หลังเนี่ย
ไม่มีควันนะ
หมดแล้วเหมือนกัน
สโมกเลยสโมกเลย
บนเนินมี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 
หมดแล้วหมดแล้วควันหมดแล้ว
มีเหรอ
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
บนเนินมีบนเนินมีอยู่คนเนิน
ไปดูแล้วเดี๋ยวผมชุบเอง
ครบหลังให้อยู่ครบหลังให้อยู่
ต้องได้หมวกมันว่ะต้องหมวกมัน
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยในบ้านยิง ในบ้านก็ไม่อยู่ในหมอกรอเลย ขวาก็มีเว้ย เล่นไปก่อนนะระวังขวานะ เอาขวาต้องดันมา เราจะเป็นแซนด์วิชแน่นอนตรงเนี้ย
หมวกหมวกเออ อุ้ยโอ๊ยอย่าบังเออ
ไหนวะ
เหมือนบ้านบ้าน
สายนอนสายนอน
ไปนอน ไอ้เหี้ยหมวกเอาหมวกพุ่งมา
ทันไหมนี่ บอกมาวะ
เฮ้ยมันบวกมันบวก มันมาบวกมันมาบวก
เฮ้ยมีวิ่งก่อน
เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย อีกตัวนึงตัวนึงอีกตัวนึง โอ้โห
ผมเลือดน้อยเลือดน้อยสี่ตัวเลย
ช่วยไม่ได้มองไม่เห็นวะ
สี่ตัวถอยถอยถอย ไปต้อง
ตายหมดตายหมด
โอ้ยวง
ผมจะวิ่งอยู่ เลือดน้อยไม่มีเฟสเจอไหม
ไม่เป็นไร
ตัวเดียว ตัวเดียววะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ปั๊มยาแป๊บ อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าตัวเดียว
นาทีนึงนาทีนึง
โอ้ยเฮียยามันอยู่ในวง
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้เห็นแล้วเห็นแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงต้นไม้ไหนต้นไม้ไหน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โหมีเปล่า
ขอต้นไม้หน่อย
255ต้นสุดท้ายเลย ต้นสุดท้ายหมอกเลย
นู่นน่ะนู่นน่ะ
หัวไปดีไงวะเนี่ยเฮีย
หัว
ตาย
สวย
เนี่ยแหละหน้าบ้านผมเนี่ยอยู่ในบ้านผมเนี่ย
กูทลายประตูก่อนเลย
เอามีดมาฟันกูไอสัตว์ ส่วน
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
ปง
เอาดิเอามัน
ปง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ฮะโดนไล่ฆ่าเหรอ
เนี่ยมีอีกตัวนึง
ไหนมันมีมีดมันมีมีด
เฮ้ย
ไอ้มันแทงผม headshot ไอ้เหี้ย ยิงมันยิงมันเราไม่สู้แล้วยิงมันยิงมัน มันก็ตายยิงมันโอ้ยเหี้ยมาฟันหัวโห ไอ้สัตว์ตัดต่อปากหัว หัวช็อตด้วยเหี้ยคนแม่น ไอ้มันแทงผม headshot ไอ้เหี้ย